สวัสดีค่ะเทวีไหมพรมนะคะ วันนี้มีหมอนถักงานบวชลายใหม่มาฝากค่ะ เขาเรียกลายนี้ว่าลายดอกไม้ สำหรับความกว้างด้านนี้อยู่ที่ 44 เซนติเมตร ความยาว อยู่ที่ 54 เซนติเมตร และระบายริมอยู่ที่ 12 เซนติเมตร ส่วนด้านหลังเป็นโซ่ตาข่ายแบบนี้ ตรงนี้คือโซ่ที่ใช้ในการเชื่อมต่อให้ติดกันนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง 2 ชิ้นให้ติดกัน 44 เซนติเมตร และ 54 เซนติเมตรคือขนาดหมอนด้านในนะคะ ตัดขนาดนี้ก็จะสามารถใส่หมอนใบนี้ได้อย่างพอดีเลยค่ะ เป็นหมอนลายใหม่ที่อยากจะแนะนำให้ เพื่อนๆลองไปถักกันดูนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถัก ก็ยังคงใช้ไหมเมทัลลิกผสมดิ้น ตาแมวเบอร์ 20 ใช้ทั้งหมด 215 กรัม ก็ต้องสั่ง 3 ม้วนนะคะ สำหรับเข็มก็ยังใช้เบอร์ 4 เหมือนเดิมค่ะ มาถักหมอนเตรียมไว้ใช้ในงานบวช หรือจะถักขาย ก็ได้นะคะ